คืออย่างปออย่างเงี้ยค่ะเป็นแฟนคลับพี่แยมมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ตอนข่าวผู้ลี้ภัยไม่เด็กไม่เด็กมากค่ะแล้วก็ หลายๆคนก็เชื่อว่าเป็นเหมือนกันก็คือชอบดูพี่แยมทำข่าวชอบตามเพราะว่าพี่แยมเนี่ยไม่ปล่อยภาษาอังกฤษฝรั่งเขาเรียกว่า investigate journalist ถูกไหมคะนักข่าวสืบสวนอย่างในเมืองไทยเรามีนักข่าวแบบนี้แบบเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหม
เนี่ยอย่างพี่ก็ส่วนงานของพี่ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของงาน investigative
ค่ะ
ที่ปอบอกนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
ไม่เยอะ ไม่งั้นคือจริงๆมันเป็นเรื่องจำเป็นมากนะท
เพราะว่า อย่างมือ
ี่ ต้องการสังคมต้องการนักข่าวที่ทำข่าวเรื่อง investigative โดยเฉพาะใน
ค่ะ
สังคมเรื่องของอย่างข่าวการเมืองเนี่ย
ค่ะ
มันจำเป็นมาก ถ้านักข่าวไม่ตรวจสอบ
ค่ะ
นักข่าวทำตัวเป็น
อืม
PR รัฐแต่เองเนี่ยไม่มีทางเลยที่สังคมหรือประชาชน
อืม ค่ะค่ะ
จะได้รับ
ค่ะ
สิ่งดีๆเพราะมันจะต้องถ้าเราไม่ตรวจสอบคอร์รัปชันคอร์รัปชันก็ย่อมมีใช่ไหมคะ
อืม อืม
อืม
ตรงนี้ยังมีน้อยอยู่ แต่พี่ก็เชื่อมั่นว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยมันก็มีนักข่าวที่เขาทำหน้าที่นะก็พยายามที่จะทำ
น้อย น้อยเพราะว่าเสรีภาพ สื่อป่ะคะ
ถ้าหากว่ามันไม่ติดที่สังกัดหรือติดลักษณะงาน พี่มองว่ามีสื่อเกิดขึ้นอีกสื่อใหม่ๆที่ทำเกิดขึ้นและทำงานด้าน
อืม
investigative ด้านตรวจสอบนะเยอะมากขึ้นนะ
ค่ะ
เพราะอย่างที่พี่บอกถ้าคุณไม่ทำอ่ะคุณก็อายประชาชน อายยูทูบเบอร์อายอินฟลูเอนเซอร์ที่เขามาทำหน้าที่นี้แทนเรา
อืม
ถ้าเราไม่ทำเนี่ยคนเหล่านี้เขาก็ทำงาน
ค่ะ
แทนเราอ่ะ ประชาชนเขากล้าที่ออกจะมาพูดถึง
อืม
ในสิ่งที่เขาต้องการเรียกร้อง แต่ถ้าสื่อไม่กล้าที่จะนำเสนอสิ่งเหล่านั้นก็อย่าเป็นเลยสื่อมวลชนเพราะประชาชนเขายังกล้าหาญกว่าเราเลยที่เขาจะออกมาพูดเรียกร้อง
ค่ะ อืม
เรื่องราวของเขา แต่เรามีหน้าที่สื่อที่เป็นสื่อกลาง แต่เราไม่เรียกร้องแทนเขาเนี่ย แล้วเราจะเป็นไปทำไมสื่อมวลชน
อืม
ค่ะ
คือดูว่ามันดูเป็นการทำงานที่มันต้องแบบว่าบีบคั้นเข้มข้นตลอดเวลาพี่ยามเหนื่อยบ้างไหมคะ
อืม
เหนื่อยค่ะ
<laughs> เหมือนแบบพี่ยามทำงานทุกวันตลอดเวลาเลย
เหนื่อย ก็เหมือนที่พี่บอกบางทีถ้าเราจะไปหาข่าวข่าวหนึ่งเราต้องกว่าเราจะเดินทางไปที่นั้นได้เนี่ยโอ้โห เรื่องความลำบากของเส้นทางก็เรื่องหนึ่ง การที่เราจะหาทางเข้าไปเนี่ยมันก็ยากลำบากกว่า ไปแล้วก็ทำข่าวมาออกข่าว4นาที5นาทีหรือเขียนข่าวเรื่องนึงแต่เราด้วยเวลาเดินทางกันเป็นวันหรือเสี่ยงอันตราย เสี่ยงลูกปืน
อืม
เสี่ยงชีวิต
อืมอืม
เพื่อให้ได้ข่าวต่างๆเรามาเป็นแฟกต์หรือข้อเท็จจริงที่ปรากฏออกมา มันเป็นเรื่องยากมากบางทีก็เหนื่อยก็ท้อฉันเอาชีวิตฉันมาเสี่ยงทำไม แต่พอถึงเวลาข่าวนั้นเป็นที่รับรู้เรื่องราวของผู้คนเหล่านั้นเขาได้ รับการเปิดเผย พวกเขาได้รับความช่วยเหลือ นะไม่เป็นไรค่ะ
ก็คือเป็นกำลังใจในการ
ใช่สิ่งที่เราเสี่ยงไปชีวิตไปมันมีคุณค่าต่อผู้คนอีกนับหมื่นนับแสน เราจะไม่เสียใจเลยกับการที่เราทำ
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้ออกไป แม้วันหนึ่งเราจะไม่สามารถพูดถึงสิ่งที่เราทำให้ใครฟังก็ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันอาจจะถูกปิดไป จนตลอดชีวิตเราก็ได้ แต่ว่ามันจะ
อืม
มีคุณค่าอยู่ในใจเราเสมอ ดังนั้นคือสิ่งที่ว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย
เหนื่อย <chuckles>
เราเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เราก็อยากจะดูแลครอบครัวช่วงที่สถานการณ์สู้รบที่ชายแดนน้องบอกแล้วมันก็เริ่มมีโควิดแล้วลอก3แล้วที่ร้านมันจะต้องแบบปรับอะไรหลายอย่างแล้วน้องมันก็ทำกันไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ก็ยังติด อยู่ที่ชายแดนช่วยผู้อพยพกะเหรี่ยง
ค่ะ
ค่ะ
น้องบอกว่าพอแล้วที่ช่วยกะเหรี่ยงอ่ะมึงกลับมาช่วยน้อง
มาช่วยที่บ้านก่อน
<laughs> กลับมาช่วยน้องมึงเถอะ ซึ่งเราเข้าใจที่เขาพูดแต่เขารู้
ค่ะ
ว่าถ้าเราไปทำอะไรแล้วถ้ามันยังไม่สำเร็จไม่เสร็จเราไม่กลับบ้าน แต่ว่าถึงเวลาเราก็นึกย้อนกลับมาเหมือนกันว่าเราก็สูญเสียชีวิตของเราไปสู่ในการที่จะให้กับ
อืม
ตัวเองให้กับครอบครัว
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ เรากลับมานั่งอยู่เฉยๆ แล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น เรากลับกลายแบบว่า เป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนใจที่ทำไมเราไม่ไปอยู่ตรงนั้น
อ่า
ในเวลานั้นเพราะว่าศักยภาพเราอะเราสามารถทำได้
ค่ะ
ค่ะ
ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้พี่ก็เลยว่าไม่เป็นไรเรื่องบางเรื่องมันต้องแลกกัน
อืม
ถ้าไม่อยากพลาด อย่าลืมกด subscribe กดแจ้งเตือน และถ้าชอบรายการของเราก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ